จ้าสวัสดีจ้า
กันนะแม่ ว่าจะปล่อยตัวเลขมาเลยแม่
ฮะ ฮะ
ผมว่าจะปล่อยตัวเลขแม่แม่งวดนี้
ป่วยตัวเลข
ครับผม
ได้มาคักและบ่สูตรเก่าบ่
บ่บ่ผมบ่สูตรเก้าแม่ผมเอาตัวเอาวิ่งหาเลขงวดนี้
เอาสูตรเก่ามันคือถูกอยู่
ถูกอยู่แม่แปดหนึ่งอ่ะมันออกบน
แปดหนึ่ง เออ คือบ่เอาสูตรเก่า
เพราะว่า ขอขอเอาเอางวดวันที่สิบหกเลยแม่
หืม
เอางวดวันที่สิบหก
เออนั่นล่ะสิบหกนั่นล่ะเสียวงวดได้สั่นก็คือบ่เอาสูตรเก่าสูตรเก่ามันนั่นบ่แม่นสูตรที่เคยเฮ็ดถูกแปดหนึ่งมันหั่นน่ะ
ครับผมผมที่เรียกว่าผมจะให้แปดหนึ่งมาล่างมันออกไปออกบนแม่ผมซื้อเลขกลับอยู่แปดหนึ่งหนึ่งแปดกัน
เออมันก็ต้องบนล่างนำเบิดล่ะผู้ใดก็ได้ เอาบ่ซื้อแต่บนแต่ล่างดอก
ครับผม เพราะว่างวดนี้ผมมาหาได้แม่
มักห้าบ่
ครับผมหาเป็นรักแม่งวดผมคำนวณในหานี่
งวดก่อนมักแปดแม่นบ่ บ่
ครับผมงวดที่แล้วผมคำนวณในแปดแปดไม่หรือผมไล่แต่แปดหนึ่งแปดศูนย์แปดอย่างนี้อย่างไร
นี่เด้นี่เด้ แต่ว่าบ่ได้ลงชื่อโต นี่นี่ งวดก่อนเนาะ
ครับผม
ก็เข้าอยู่ที่แปดหนึ่งข้างล่างใบเขียวแปดเก้าเฮ้ยบ่ถูก เออ
ใบเขียวผมวิ่งหานี่แม่ใบเดียวมือนี่
มื้อนี้บ่
ครับผมผมจะบอกแม่จะว่าจะทักไลน์ไปหาแม่เขาขออนุญาตแม่เป็นเขาไม่ให้ทักได้
บ่
ครับผมเขาอยากเขาเขาไม่ให้ลูกแม่ผมเรียนในไลน์กลุ่มอ่ะแม่งวดนี้
บ่ มาหาบ่มาตัวเดียวบ่ใบเขียว
มันอาจจะไปบนมาล่างผมก็บ่ฮู้ดอกแม่ไปบนก็ได้มาล่างก็ได้เพราะว่าผมมั่นใจหาแสนเปอร์เซ็นต์วันนี้วิ่งหาเลย
มั่นใจก็ เอ้า มันถูกบ่ล่ะ ตัวใดสิถูก งวดก่อนมาแปดหนึ่งตัววงกลมไว้เนาะ
ครับผม
อืมตัววงไว้เลยแม่คิดแม่ว่าบ่มักเด้อแปดนั่นนะ เนาะ
เลขผมเข้าได้แม่เฮ้ยที่แรกผมให้เลขมาล่างกันบ่แม่
เออ
เออมันไปออกบนผมก็ได้อยู่ได้ออกบนนะ
อืม
จะมาบนมาล่างกับยายเพราะว่าเพราะว่าผมซื้อเลขกลับนำบ่แม่นหยังดอก
แม่นเอ้าอาจารย์สุพรรณมาตัวใดงวดนี้
ฮะ
อาจารย์สุพรรณมาตัวใด
วิ่งเก้ากับศูนย์แม่เดี๋ยวเอาเอาเลขผมไปก่อนเดี๋ยวผมให้เลขไอ้อาจารย์สุพันธ์เลย
ฮะ อืมเอาเลขตัวไปก่อนห้าเนาะ
ครับผม
มาห้าวิ่งห้าเนาะ
พ่อ ครับผม
วิ่งห้า
พ่อไป
จ้ะ วิ่งห้าบนหรือล่างไม่กำหนด
ห้า บนล่างเลยเอาบนล่างเลย
ห้าบนล่างอืม
ครับผม
แต่ที่แน่ๆน่ะ งวดก่อนมาล่างแต่ว่ามันขึ้นบนตรงๆเลยเนาะแปดหนึ่งค่ะ
แม่เข่าเลขมันเข่าแม่คือข้างไม้ไปบนหรือไปล่างผมก็บ่ฮู้ดอก
อืม อืม จากหนุ่มไร้นามเลยนะ
ครับผม
หนุ่ม
มีห้าสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนหนุ่มไร้นามก่อน
ครับผม
ไร้นามหนุ่มไร้นามงวดหนึ่งหกเมษาสองห้าหกเจ็ดนะจ๊ะหนุ่มไร้นามบ่ต้องนิรนามล่ะไร้นามไปเลยบ่มีนาม
ครับผม
<laughs> เอาวิ่งหาบนจับคู่
มีห้าสองแม่
ห้าสองเดี๋ยวนะคะ
แล้วก็ห้าสาม
เดี๋ยวนะคะทีละตัวเขียนก่อนห้าสามค่ะ
แล้วก็ห้าสี่
ห้าสี่ค่ะ
แล้วก็ห้าหก
ห้าหกค่ะ
แล้วก็ห้าแปด
แล้วก็ห้าแปดค่ะ
แล้วก็ห้าเก้า
ห้าเก้า
แล้วก็เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
แล้วก็ผมแถมให้สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
ระวังเบิ้ลคือห้าห้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้าอาจจะเป็นห้าหนึ่งห้าหนึ่งผมแถมไปด้วยเอาอีกหนึ่งหนึ่งไปเลยห้าหนึ่งไปเลย
ว่องไว้เลยตัวใดเอาตัวว่องวงตัวไหนออกตัวนั้นเอา
ฮะ มันจะออกเลขจะถ่ายผมก็บ่ฮู้ว่าออกเลขตัวไหนแม่ผมซื้อเลขทุกตัว
เอางวดก่อนคือว่องแปดหนึ่ง
ผมผมผมว่องไปแปดหนึ่งอาจจะเป็นงวดนี้ผมมักเก้ามันออกจะออกทุกปีนะแม่ผมก็พูดหรอกแต่ว่างวดนี้ผมมั่นใจหากับหากับหกกับแม่ถ้าว่องไปผมจะผมเน้นที่หาหกเนี่ยเอาไปเบอร์หกสองแค่นี้แหละ
เนี่ยยังมาหกอีกอยู่
ถ้าว่าหกหกไปตรงกันกับแอดใต้ฟ้านะมันจะออกเลขกลับคือข้าหมายผมก็พูดหรอกผมให้เลขตรงๆมาเลยงวดที่แล้วเขาแปดหนึ่งเนี่ยผมมั่นใจหาแชมป์เปอร์เซ็นต์วิ่งหา
งวดนี้ไม่มาหก
แมนบ่แม่
อาจารย์ท่านหนึ่งได้กล่าวไว้
ได้ยินได้ยินข่าวไปติดดับหานี่ได้ยินข่าวว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เลขดับออกมาแล้วค่ะอยู่ในมือเจ๊นี่แหละ
นี่แหละมันจะออกเลขดับแม่งวดที่แล้วแปดดับดิงวดที่นี้นี่ข่าวนี่ตรงมาทางไลน์ผมว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่งวดก่อนสองค่ะเจ้ารับกินสองค่ะเจ้ารับกินสอง
ระวังสองเกกลับมาเหมือนเดิมนะอาจจะเป็นห้าสองบอกคำเดียวเลย
งวดก่อนเจ้ารับกินสองคือเลขดับสองงวดนี้เลขดับอยู่ในมือเจ๊นี่แหละ
อ๋อ
แต่ไม่มีในนี้หรอกแต่ว่าแต่ว่าเซียนน่ะ
ส่วน ผม เนี่ยแต่ว่าผมมั่นใจหาแสนเปอร์เซ็นต์เลยผมอ่ะว่าต้องมา
แต่ว่าเซียน
ผมแค่แม่มันจะสงกรานต์แล้วไงผมปล่อยเลขจริงมาเลย
เซียนน่ะเขาบอกว่าหกไม่มาจากเซียนใด
ของแอดใต้ฟ้าย่าน่าจะเห็นอยู่ดอก
โอ้ยบ่ได้เบิ่งของไผจักคนเด้อ
แต่ว่าเลขนมสุพรรณ ถ้าจะไปล่างไปบนเลยผมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าผมมั่นใจห้าแสนเปอร์เซ็นต์เลขผม
เล่าให้หาบ่นมสุพรรณ
บอวิ่งเก้ากับศูนย์เนี่ย
เอออันนั้นได้ตัวใดจานไอติมได้ตัวใด
อาจารย์ไอติมบอกปล่อยวันที่ สิบสามแม่อาจารย์ไอติม
สิบสามบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาส่งรายได้กลุ่มผมอยู่แต่ว่า
เออคันได้ล่ะส่งมาในแชตแหน่
เมื่อกี้เขาแปดหนึ่งนะแม่
ถ้าถ้าโทรบ่
มันเขา
เอ้าเอ้า
มันเขาแปดหนึ่งบนไหมแม่เมื่อกี้แล้วไปตรงไหนแล้วผมพอดีได้เลขถูกผมก็ได้
เอ้า เอางวดก่อนเราบ่แม่นเก้าศูนย์บ่
เก้ากับศูนย์แต่ว่ามันลงรางไงแต่ว่าเราฟันแปดไปแปดหนึ่งไง
ก็สร้างซื้อบนซื้อล่างไว้โลด
เอาเอาข้างบนข้างล่างก็ได้แม่เลขของกันครับ
เดี๋ยวถ้าได้มา ฮะ
เลขหนุ่มสุพรรณนี่แหละ
โอ้
วิ่งเก้ากับศูนย์บนอย่างสีเขา
ย
เอาแม่เลขเขียนเลขหนุ่มสุพรรณไปไง
เอา
เลขหนุ่มสุพรรณครับ
ค่ะ
ปอมไปวิ่งเก้ากับศูนย์บนเด้อ
เก้าหกศูนย์
ครับไปล่างผมอาจจะไปล่างไปบนก็ได้แต่ว่าเราซื้อเลขจังไหน
บน
ออกไปแล้วเก้าศูนย์ก็ได้แต่ว่างวดนี้เลขเก้าสวยมากเลยเลขเก้าอาจจะมาทั้งปีนะ
ใช่ เอา
มีเก้าเจ็ดแม่
เก้าเจ็ดเออเอา
แล้วก็ เก้าแปด
เก้าแปด
แล้วก็เก้าเก้า
เก้าเก้า
แล้วก็ศูนย์เจ็ดแม่
ศูนย์เจ็ด
แล้วก็ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
แล้วก็ศูนย์เก้า
โอ้ ศูนย์เก้ายังสิเอามาอยู่
แล้วก็ ห้าเก้าแปดโอ้เลขสวยมากเลยงวดนี้
ห้าเก้าแปด
ระวังระวังศูนย์มาล่างนะงวดนี้ระวังหน่อย ผมชอบศูนย์มากกว่าว่างวดนี้ศูนย์อาจจะมาล่าง
ศูนย์น่ะศูนย์น่ะเจ้มีตัวใส่แล้วแล้วก็แทงไว้ด้วย
แม่ แม่เขียนไว้ตั้งหากเลยบอ เพราะว่าศูนย์มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะแม่เขียนไว้ตั้งหากเลยบอ
หึ หึ
ศูนย์มาล่างก่อนที่ยินข่าวว่าศูนย์มาใบเขียวผมอ่ะมันมาล่างก่อนนะเขาว่ามีวิ่งศูนย์ล่างนะที่ยินข่าว
เดี๋ยว
ครับผม
งวดก่อนนี้ศูนย์ล่างนั่นน่ะมานาทีสุดท้ายเลยเที่ยงเลย
มันมาสองใบแล้วไงคือคำหมายมันมาสองใบเขาว่ามีมันมันจะใกล้สงกรานต์แล้วแต่ว่าเขาจะปล่อยเลขมาจริงเลยผม ลุงสุพรรณมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะแม่เลขมันเนี่ย
ห้าแล้วก็ ศูนย์เนาะ
ครับผมผมให้เป็นแค่แนวทางแต่ว่ามาบนมาล่างผมไม่รู้หรอกแต่อาจจะไปบนมาล่างก็ได้ แล้วเขามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ไงเลขเขาอ่ะ
ตัวไหน
เขาเน้นเขาเน้นที่ศูนย์ แปดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดไปอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าออกเลขตัวไหนไม่รู้เขาเน้นไป เขาว่ามีศูนย์แน่นอนเขาว่างวดเนี้ย
เจ เจได้มาแล้ว ว่าจะศูนย์หยัง ได้มาแล้วว่าจะศูนย์อะไร
ใจผมก็ชอบอยู่ถ้าเน้นผมเน้นไปศูนย์ แปดนี่แล้วศูนย์เจ็ดไปอย่างนี้แหละสองตัวนี่แหละ แต่เก้ากับเจ็ดเนี่ยระวังเนี่ยมันจะชอบออกบ่อยเก้ากับเจ็ดเนี่ยมันจะมาทุกปีเลย
ถ้ามาศูนย์ได้แล้วว่าจะศูนย์อะไรค่ะ อืม
แต่ว่ามีวันนี้ผมชอบศูนย์มากเลยแต่ว่าห้าผมอาจจะไปบนหรือมั้งห้าผมอาจจะไปล่างผมไม่รู้หรอก ผมให้เป็นเชนแนวทางแต่ว่าแอดไดฟ้าวิ่งหกก็จะบอกว่าให้
สายฟ้าวิ่งหก
แม่เห็นเลยเอาแอดไดฟ้าผมส่งไปให้แม่หรือว่าแม่
โอ้ยบ่ได้มีเวลาเบิ่งของไผดอกงานหลาย
ผมส่ง แอดไดฟ้าเชื่อแม่มากเดี๋ยวผมส่งไปให้ก็ได้ส่งไปในเฟซแม่ก็ได้
แอดสายฟ้ามาจากไสมันผู้ใด
ยิ่งหกกันดิแม่แม่แอดไดฟ้ามันเข่ากันดิงวดที่แล้ว
ไสหกตัวใด
ดีแม่ผมส่งไปแล้วไม่เห็นบ่ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหก
โอ้ยบ่เคยเห็นบ่ทันเชื่อดอกแอดสายฟ้าโด่งดัง
สี่สิบ อืมแอดไดฟ้า
แอดใต้ฟ้า
อืม
งวดก่อนเข้าตัวใด
งวดความว่าเขางวดความเขางวดนี้งวดไม่แม่
นั่น เซาๆคันบ่เข้างวดก่อนอย่ามาเว้า
วันนี้อาจจะมีหกก็แม่งวดนี้
มีอะไรก็ช่างนะ เอาเลข
วันนี้ แม่ถ้าเบิ้ง
เลขลับวงใน
แม่ถ้าเบิ้งโดดบุหัวเลขเขาว่ามั่นใจเขาจะล็อกเลขไอ้อันไดฟ้าไปนะ
อืม
ล็อกให้มันออกเพื่อข้ามไหม
บ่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 
อืม
แม่เอาเลขแม่มีในใจแล้ว มีในใจแล้วค่ะ
จะไปสีชมพูวิ่งเก้ากับศูนย์งวดที่แล้วเข้าเก้าศูนย์หนึ่งตรงแม่ นี่เดี๋ยวเขาส่งมาให้ผมวันนี้นะสละใบสีชมพูแบบนี้เลย
อืม
สละ มันออกเก้าศูนย์ตรงๆเลยใบสีชมพูแบบนี้แต่ว่าใบใบนี้เข้าให้มันที่สิบห้าแม่
อืม
เห็นอยู่ว่าใบสีชมพูเก้าศูนย์ล่างอ่ะ
อืม
เขาจะให้วันวันที่สิบห้าวันหวยออกคุณเหรอแต่ว่าเขาคำนวณเลขไปอยู่ตรงนี้
อืมอืมอืมโอเค
ไม่ได้ผม
โอเคโอเค
แต่ว่าเลขผมมาวิ่ง
ห้าน่ะห้าน่ะจะให้วงกลมตัวไหนห้าน่ะงวดก่อนวงกลมแปดหนึ่งงวดนี้วงกลมตัวไหนบอกมา เอาตัวที่มั่นใจ
ผมชอบทุกตัวแม่ว่าซื้อซะ ผมชอบเลขทุกตัวห้าก็ได้ไม่รู้ว่าห้าอะไร
เอา อ่ะเอาวงกลมวงกลมให้กันแล้วกันโอเค
แต่ว่า ครับผม
จ้ะโอเค ขอบใจมาก
ครับผมครับ
จ้าสวัสดีจ้า อ่ะเดี๋ยวเจ๊แดงขึ้นหน้าจอให้นะคะ เจ๊แดงขึ้นหน้าจอให้ข้างบนเลยค่ะเนาะค่ะ สั่งซื้อครีมได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดแล้วก็สั่งซื้อครีมหนึ่งชุดโปรอยู่ที่สงกรานต์นี้เท่านั้นครีมแล้วก็ แคลเซียมแคมแม็กแล้วก็ยาสายตายังขายคือเก่าค่ะท่านผู้ชมเอาครีมกันยังขายคือเก่าทักเข้ามาเลยค่ะขอให้ท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะวิเคราะห์ให้ดีนะคะวิเคราะห์ดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ